เรามาดูตัวต่อไป <laughs> ตัวต่อไปก็คือตัวนี้ จริงๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจสั่ง แต่มันมีอะไรฮึที่มันสั่งสามชิ้นแล้วมันจะส่งฟรีแล้วเราแบบอยากได้ของอย่างอื่นอะแล้วเห็นมัน ยี่สิบห้าบาท เออ ก็เลยสั่งมา แต่ไม่มีอันนี้ให้นะ อันนี้คือเราไปแกะมาจากอันอื่นนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ตั้งได้แนวเดียวเนาะ ขาน้องก็ยืดได้นะ เออ นี่ นี่ อ่ะ มันก็จะกางออกได้อีก นิดนึง ตรงนี้ก็คือปรับก้มเงยได้ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน อ่ะ หดกลับคืน น้องก็จะมีความแบบเปราะบางนะจ๊ะ ยี่สิบกว่าบาท ต่อไปจะเป็นตัวล่าสุดที่เพิ่งได้มานะคะ เห็นใน TikTok แบบเยอะมากนะคะ ตัวนี้ ที เอ็น ดับเบิลยู ที เอ็น เออ ที เอ็น ดับเบิลยู ถูกแหละ น้องก็จะตัวเล็กปุ๊กปิ๊กที่จริงมันมีสายสำหรับห้อยเหมือนเป็นพวงกุญแจด้วย แต่เรารู้สึกว่ามันรำคาญนะคะ ก็จะมีรีโมทมาให้ อันนี้เป็นแบบชาร์จแบต อ่า เดี๋ยวนะ เห็นไหม มันไม่จับ เป็นแบบชาร์จแบต Type C นะคะ สะดวกเลยเวลาแบตหมดไม่ต้องซื้อถ่านให้วุ่นวาย จะบอกว่าตัววัสดุคือแบบดีมากนะ ดู ยืดมาปุ๊บ เฮ้ย มันดูแบบแข็งแรงเหมือน เหมือนไม้ที่มาจากไม้ที่มากับกล้อง ดี เจ ไอ เลยอะ ลักษณะมันแบบเออวัสดุคล้ายๆกันนะคะ ตัวนี้ก็คือกดปั๊ว เอาใหม่ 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 กดปั๊ว อ่า มันก็บานออกมาเป็นสี่ขา ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ตรงนี้กางออกมาสำหรับหนีบโทรศัพท์ แล้วก็จะหมุนกี่องศาก็ได้นะ อ่ะ จริงๆการหมุนกี่องศาก็ได้เนี่ยมันดีนะ แรกๆเรารู้สึกว่าเออมัน มันน่ารำคาญมันจะเบี้ยวไหม แต่ในสภาวะที่เราแบบไปอยู่ตรงที่ที่มันพื้นที่มันเอียงอะไรเงี้ย เราก็สามารถแบบเออจะบิดเท่าไหร่ก็ได้เนาะ เพื่อให้กล้องมันมีมุมมองที่ตรงนะคะ อันนี้ก็พกพาง่าย สะดวกดีน่ารัก ถือไปก็ แต่น้องจะมีความสูงแค่นี้นะคะ เวลาจะเอาไปไหนก็ต้องหาที่วางดีๆเนาะ เราอาจจะไม่ได้ภาพแบบมุมใกล้เท่าไหร่ เพราะน้องตัวเตี้ยนิดเดียวนะคะ คือตัวนี้ อันนี้คือได้มาล่าสุด อ่า เก็บง่ายเห็นไหม กระจุ่มกระจิ๋มมากดู เออ อันนี้คือใส่กระเป๋าแล้วก็พกไปได้เลย มาดูตัวต่อไป อันนี้คือ ฝุ่น <laughs> อันนี้คือ ขาตั้งกล้องอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือส่องด้านข้างได้ ตัวนี้ก็คือแบบน้ำหนักดีมาก ถามว่าจุดประสงค์ที่เอามาก็คือจะเอามาตั้งไว้ถ่ายตอนที่เราแบบวาดรูป แต่ว่า ดูจากลักษณะตรงเนี้ยมันมันค่อนข้างจะโยกนิดนึงนะคะ มันมันยังไม่ได้มุมที่เราต้องการเท่าไหร่ เนาะ นี่ก็แบบเออยื่นมาได้ แต่เวลาที่เราแบบ หักลงอะน้องชอบแบบอยู่ดีก็ สภาวะทิ้งตัว ปล่อยลงมาแล้วมันก็ไม่ได้มุมที่ต้องการนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือเออใช้ดีมาก อันนี้ซื้อแยก นี่เป็นตัว ซื้อแยกนะคะ เป็นที่หนีบโทรศัพท์แบบหมุน นะก็จะถอด นี่คือแบบเออเอาไปหนีบอันไหนก็แบบดีเลย เนาะนี่ เป็นอย่างนี้นะคะ จะตั้งเป็นแนวตั้งหรือว่า แนวนอนก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเออมันจะทำให้โทรศัพท์เราโดนบีบหรือเปล่า นะ โอ้ย อะตัวนี้ อันนี้คือใส่ได้สองฝั่ง นะคะ เป็นขาตั้งกล้อง ก็เห็นไหมฝุ่นจับก็คือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ น้องพร้อมที่จะเอ็นเอียงตลอดเวลา